รัตนสูตร ว่าด้วยความสวัสดี มีด้วยพุทธธรรมสงฆ์ ขอนอบน้อมแด่พระผู้จำแนกธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น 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 พูดเหล่าใดประชุมกันแล้วในที่นี้ก็ดีหรือเทวดาภาคพื้นเหล่าใดประชุมกันแล้วในอากาศก็ดี หมู่พูดทั้งปวงจงเป็นผู้มีใจดีและจงฟังภาษิตโดยเคารพ ดูก่อนพูดทั้งปวงเพราะเหตุนั้นท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟัง จงแผ่เมตตาไปในหมู่มนุษย์ มนุษย์เหล่าใดทำการพลีเพื่อท่านทั้งกลางวันกลางคืนเพราะเหตุนั้นท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทจงรักษามนุษย์เหล่านั้นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้หรือในโลกอื่นหรือรัตนะใดอันประณีตในสวรรค์ทรัพย์และรัตนะนั้นเสมอด้วยพระตถาคตย่อมไม่มี พระพุทธเจ้าแม้นนี้เป็นรัตนะอันประณีต ด้วยการกล่าวคำจริงนี้ขอความสวัสดีจงมี พระศากยะผู้สงบผู้มีพระหฤทัยดำรงมั่นได้บรรลุธรรมใดอันเป็นที่สิ้นกิเลสเป็นที่สำรอกกิเลสเป็นอมตะธรรมเป็นธรรมประณีต ธรรมชาติอะไรอะไรอันเสมอด้วยพระธรรมนั้นย่อมไม่มี พระธรรม แม้นี้เป็นรัตนะอันประณีต ด้วยการกล่าวคำจริงนี้ขอความสวัสดีจงมี พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทรงสรรเสริญแล้วซึ่งสมาธิใดว่าเป็นธรรมอันสะอาด ท่านผู้รู้ทั้งหลายกล่าวสมาธิใดว่าให้ผลโดยลำดับ สมาธิอื่นเสมอด้วยสมาธินั้นย่อมไม่มี พระธรรมแม้นี้เป็นรัตนะอันประณีต ด้วยการกล่าวคำจริงนี้ขอความสวัสดีจงมี บุคคล8จำพวก4คู่อันสัตตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้วบุคคลเหล่านั้นควรแก่ของทำบุญเป็นสาวกของพระสุคตเจ้า ฐานที่บุคคลถวายแล้วในท่านเหล่านั้นย่อมมีผลมาก พระสงฆ์แม้นี้เป็นรัตนะอันประณีต ด้วยการกล่าวคำจริงนี้ขอความสวัสดีจงมี พระอริยบุคคลเหล่าใดในศาสนาของพระพุทธโคดมประกอบด้วยดีแล้วมีใจมั่นคงเป็นผู้ไม่มีความห่วงใยพระอริยบุคคลเหล่านั้นบรรลุอรหัตผลที่ควรบรรลุ ยังลงสู่ความดับนิรันดรได้ซึ่งความดับกิเลสโดยเปล่าๆเสวยผลอยู่ พระสงฆ์แม้นนี้เป็นรัตนะอันประณีต ด้วยการกล่าวคำจริงนี้ขอความสวัสดีจงมี เสาเขื่อนที่ฝังลงดินไม่หวั่นไหวเพราะลมทั้งสี่ทิศฉันใดผู้ใดพิจารณาเห็นอริยสัจทั้งหลายเราเรียกผู้นั้นว่าเป็นสัตตบุรุษผู้ไม่หวั่นไหวเพราะโลกกระทำฉันนั้น พระสงฆ์แม้นี้เป็นรัตนะอันประณีตด้วยการกล่าวคำจริงนี้ขอความสวัสดีจงมี พระโสดาบันเหล่าใดทำให้แจ้งซึ่งอริยสัจทั้งหลายอันพระศาสดาทรงแสดงดีแล้วด้วยปัญญาอันลึกซึ้งพระโสดาบันเหล่านั้นยังเป็นผู้ประมาทอย่างแรงกล้าก็จริงอยู่ถึงกระนั้นท่านก็ไม่ยึดถือเอาภพที่8พระสงฆ์แม้นี้เป็นรัตนะอันประณีตด้วยการกล่าวคำจริงนี้ขอความสวัสดีจงมี ความเห็นว่าเป็นตัวตนและความลังเลสงสัยหรือแม้นความยึดถือว่าบุคคลจะบริสุทธิ์หลุดพ้นด้วยศีลและวัตรอันใดอันหนึ่งมีอยู่ ธรรมเหล่านั้นอันพระโสดาบันนั้นละได้แล้วพร้อมด้วยความถึงพร้อมแห่งการเห็นความดับทีเดียวอันหนึ่งพระโสดาบันเป็นผู้พ้นแล้วจากอบายทั้งสี่และไม่อาจเพื่อจะกระทำความผิดสถานหนักทั้งหก พระสงฆ์แม้นี้เป็นรัตนะอันประณีตด้วยการกล่าวคำจริงนี้ขอความสวัสดีจงมี พระโสดาบันนั้นยังทำบาปกรรมด้วยกายด้วยวาจาหรือด้วยใจก็จริงถึงกระนั้นท่านก็ไม่ควรเพื่อจะปกปิดบาปกรรมนั้น ความที่บุคคลเห็นทางแห่งความดับแล้วเป็นผู้ไม่ปกปิดบาปนั้นเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว พระสงฆ์แม้นี้เป็นรัตนะอันประณีต ด้วยการกล่าวคำจริงนี้ขอความสวัสดีจงมี พุ่มไม้ในป่ามียอดอันบานแล้วในเดือนต้นแห่งฤดูร้อนฉันใดพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐยิ่งเป็นเครื่องให้ถึงความดับเพื่อประโยชน์เกื้อกูลฉันนั้นพระพุทธเจ้าแม้นี้เป็นรัตนะอันประณีตด้วยการกล่าวคำจริงนี้ขอความสวัสดีจงมี พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทรงทราบธรรมอันประเสริฐทรงประทานธรรมอันประเสริฐทรงนำมาซึ่งธรรมอันประเสริฐได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐไม่มีผู้ยิ่งไปกว่า พระพุทธเจ้าแม้นี้เป็นรัตนะอันประณีต ด้วยการกล่าวคำจริงนี้ขอความสวัสดีจงมี พระอริยบุคคลเหล่าใดมีกรรมเก่าสิ้นแล้วไม่มีกรรมใหม่ที่จะเกิดต่อไปเป็นผู้มีจิตอันหน่ายแล้วในการเกิดพระอริยบุคคลเหล่านั้นมีความทะยานอยากอันสิ้นแล้วมีความพอใจไม่งอกงามแล้วเป็นผู้มีปัญญาย่อมดับไปเหมือนประทีปที่ดับฉันนั้นพระสงฆ์แม้นี้เป็นรัตนะอันประณีตด้วยการกล่าวคำจริงนี้ ขอความสวัสดีจงมี ท้าวสักกะเทวราชตรัสเสริมว่าดังนี้ ภูตเหล่าใดประชุมกันแล้วในที่นี้ก็ดีหรือเทวดาภาคพื้นเหล่าใดประชุมกันแล้วในอากาศก็ดี เราทั้งหลายจงนมัสการพระพุทธเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ผู้อันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายบูชาแล้ว ขอความสวัสดีจงมี ภูตเหล่าใดประชุมกันแล้วในที่นี้ก็ดีหรือเทวดาภาคพื้นเหล่าใดประชุมกันแล้วในอากาศก็ดี เราทั้งหลายจงนมัสการพระธรรมของพระพุทธเจ้าอันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายบูชาแล้วขอความสวัสดีจงมี ภูตเหล่าใดประชุมกันแล้วในที่นี้ก็ดี หรือเทวดาภาคพื้นเหล่าใดประชุมกันแล้วในอากาศก็ดี เหล่าทั้งหลายจงนมัสการพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ผู้อันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายบูชาแล้ว ขอความสวัสดีจงมี จบรัตนสูตร เมตตาสูตรว่าด้วยการแผ่เมตตาในสัตว์ทั้งปวง การงานใดอันพระอริยธรรมแล้วบรรลุผลอันสงบ การงานนั้นอันกุลบุตรผู้ฉลาดในประโยชน์พึงกระทำ กุลบุตรนั้นพึงเป็นผู้อาจหาญซื่อตรงและตรงด้วยดี พึงเป็นผู้ว่าง่ายอ่อนโยนไม่พึงดูหมิ่นผู้อื่น พึงเป็นผู้สันโดษเลี้ยงง่าย เป็นผู้มีการงานน้อย ประพฤติเบากายเบาใจ พึงเป็นผู้มีกายใจสงบ มีปัญญารักษาตัว เป็นผู้ไม่ขนองไม่ติดในสกุลทั้งหลาย ท่านผู้รู้ทั้งหลายติเตียนชนเหล่าอื่นได้ด้วยการทำความลามกอันใด ก็ไม่พึงทำความลามกอันนั้น พึงแผ่เมตตาให้สัตว์ทั้งปวง จงเป็นผู้มีสุข มีความเกษม มีตนถึงความสุขเถิด สัตว์มีชีวิตทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่งมีอยู่ ยังเป็นผู้สะดุ้งมีความทะยานอยาก หรือเป็นผู้มั่นคง ไม่มีความทะยานอยาก สัตว์ทั้งหมดนั้น เหล่าใดยาวหรือสั้น ปานกลางหรือใหญ่ ผอมหรืออ้วน เหล่าใดที่เราเห็นแล้วหรือมิได้เห็น เหล่าใดอยู่ในที่ไกลหรือที่ใกล้ ที่เกิดแล้วหรือที่แสวงหาพบเกิด ขอสัตว์ทั้งปวงเหล่านั้นจงเป็นผู้มีตนถึงความสุขเถิด สัตว์อื่นไม่พึงข่มเหงสัตว์อื่น ไม่พึงดูหมิ่นอะไรอะไรเขา ไม่ว่าในที่ใดๆเลย ไม่พึงปรารถนาทุกข์แก่กันและกัน เพราะความกริ้วโกรธและความแค้นเคือง มารดาถนอมบุตรคนเดียวผู้เกิดในตน ยอมพลีชีวิตเพื่อลูกได้ฉันใด พึงเจริญเมตตามีในใจไม่มีประมาณในสัตว์ทั้งปวงแม้นฉันนั้น พึงเจริญเมตตามีในใจไม่มีประมาณในโลกทั้งปวง ทั้งเบื้องบน เบื้องล่าง เบื้องขวาง เป็นธรรมอันไม่คับแค้น ไม่มีเวร ไม่มีศัตรู ผู้เจริญเมตตาจะยืนเดินนั่งนอนก็ตาม เมื่อนอนยังไม่หลับเพียงใด ก็พึงตั้งสติแผ่เมตตาไว้เพียงนั้น ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวว่าเป็นการอยู่อย่างประเสริฐในพระศาสนานี้ ผู้มีเมตตาไม่เข้าถึงความเห็นผิด เป็นผู้มีศีล เห็นพร้อมแล้วซึ่งทางแห่งความดับด้วยปัญญาอันชอบ นำความหมกมุ่นในกามทั้งหลายออกไปได้แล้ว ก็ย่อมไม่เข้าถึงการเกิดในครรภ์อีกโดยแท้ จบเมตตสูตร อหิสูตรว่าด้วยการแผ่เมตตาไปถึงตระกูลพระยางู ความเป็นมิตรของเราจงมีกับงูตระกูลวิรูปักขะทั้งหลาย ความเป็นมิตรของเราจงมีกับงูตระกูลเอลาปะทะทั้งหลาย ความเป็นมิตรของเราจงมีกับงูตระกูลฉัพพยาปุตตะทั้งหลาย ความเป็นมิตรของเราจงมีกับงูตระกูลกันหาโคตมกะทั้งหลาย ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ไม่มีเท้าทั้งหลาย ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์สองเท้าทั้งหลาย ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์สี่เท้าทั้งหลาย ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์มีเท้ามากทั้งหลาย ขอสัตว์ไม่มีเท้าอย่าเบียดเบียนเราสัตว์สองเท้าก็อย่าเบียดเบียนเราสัตว์สี่เท้าก็อย่าเบียดเบียนเราสัตว์มีเท้ามากก็อย่าเบียดเบียนเราขอสัตว์ทั้งปวงผู้มีลมหายใจและผู้เกิดแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น จงประสบแต่ความเจริญเถิดอย่าได้รับโทษลามกอะไรอะไรเลย พระพุทธเจ้าทรงพระคุณสุดที่จะประมาณพระธรรมทรงพระคุณสุดที่จะประมาณพระสงฆ์ทรงพระคุณสุดที่จะประมาณสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายมีประมาณคืองูแมงป่องตะขาบแมงมุมตุ๊กแกและหนูการรักษาเราได้ทำแล้วการป้องกันเราได้ทำแล้วขอสัตว์ทั้งหลายจงหลีกไป ข้าพเจ้านอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้านอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์ จบอหิสูตร อาตานาติยสูตร ว่าด้วยวิธีป้องกันอมนุษย์ ขอนอบน้อมแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้มีตาอันประเสริฐมีพระสิริ ขอนอบน้อมแด่พระสิกขีพุทธเจ้าผู้ทรงอนุเคราะห์แก่สัตว์ทั่วหน้า ขอนอบน้อมแด่พระเวสสภูพุทธเจ้าผู้มีความเพียรชำระกิเลส ขอนอบน้อมแด่พระกกุสันทะพุทธเจ้าผู้ทรงย่ำยีมารและกองทัพมาร ขอนอบน้อมแด่พระโกนาคมนะพุทธเจ้าผู้ลอยบาปแล้วอยู่จบพรหมจรรย์ ขอนอบน้อมแด่พระกัสสปะพุทธเจ้าผู้พ้นพิเศษแล้วในธรรมทั้งปวงขอนอบน้อมแด่พระอังคีรสะพุทธเจ้าผู้สักยบุตรผู้มีพระสิริ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดได้ทรงแสดงธรรมอันเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์ทั้งปวง อันหนึ่งพระพุทธเจ้าเหล่าใดผู้ดับแล้วในโลกทรงเห็นแจ้งแล้วตามความเป็นจริงพระพุทธเจ้าเหล่านั้นเป็นผู้ไม่ส่อเสียดเป็นผู้ยิ่งใหญ่ปราศจากความตื่นกลัวเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์ใดผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ทรงเกื้อกูลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทรงถึงพร้อมด้วยความประพฤติและความรู้แจ้งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ปราศจากความตื่นกลัว พระอาทิตย์มีขอบเขตใหญ่ขึ้นแต่ทิศใดเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นกลางคืนก็หายไปเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นย่อมเรียกว่ากลางวันแม้นห้วงน้ำในที่พระอาทิตย์ขึ้นนั้นเป็นสมุทรลึกมีน้ำแผ่เต็มไป ชนทั้งหลายย่อมรู้จักห้วงน้ำในที่นั้นอย่างนี้ว่าสมุทรมีน้ำแผ่เต็มไป ทิศนี้มหาชนเรียกกันว่าทิศตะวันออกที่ท้าวมหาราชผู้ทรงยศเป็นเจ้าเป็นใหญ่ของพวกคนทันทรงพระนามว่าท้าวทัตรัต อันพวกคนทันแวดล้อมแล้วทรงโปรดปรานด้วยการฟ้อนรำขับร้องทรงคุ้มครองอย่างดีอยู่ ข้าพระพุทธเจ้าได้ยินมาว่าโอรสของท้าวเธอมีมากองค์มีพระนามเดียวกันทั้ง91องค์มีพระนามว่าอินทะ ทรงมีกำลังมากทั้งท้าวทัตรัตและพระโอรสเหล่านั้นได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้เบิกบานแล้วผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์พากันถวายบังคมแต่ที่ไกลแด่พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ปราศจากความตื่นกลัว ข้าแต่พระผู้เป็นบุรุษผู้ยอดเยี่ยมข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระองค์ข้าแต่พระอุดมบุรุษข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระองค์ ขอพระองค์ทรงตรวจดูมหาชนด้วยการหยั่งรู้อันฉลาดแม้นพวกชาวทิพย์ก็ถวายบังคมพระองค์ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ยินมาอย่างนั้นเนืองเนืองฉะนั้นจึงกล่าวเช่นนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายถามเขาว่าพวกท่านถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ชนะหรือ พวกเขาพากันตอบว่าถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ชนะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ถึงพร้อมด้วยความประพฤติและความรู้แจ้ง ชนทั้งหลายผู้กล่าวส่อเสียดผู้กัดเนื้อข้างหลังทำการฆ่าสัตว์หยาบช้าเป็นโจรเป็นคนตลบตะแลงตายแล้วชนทั้งหลายพากันกล่าวว่าจงนำออกไปโดยทิศใด ทิศนั้นมหาชนเรียกกันว่าทิศใต้ที่ท้าวมหาราชผู้ทรงยศเป็นเจ้าเป็นใหญ่ของพวกกุมภัณฑ์ทรงพระนามว่าท้าววิรุณหะ อันพวกกุมภัณฑ์แวดล้อมแล้วทรงโปรดปรานด้วยการฟ้อนรำขับร้องทรงคุ้มครองอย่างดีอยู่ข้าพระพุทธเจ้าได้ยินมาว่าโอรสของท้าวเธอมีมากองค์มีพระนามเดียวกันทั้ง91องค์มีพระนามว่าอินทะทรงมีกำลังมากทั้งท้าววิรุณหะและพระโอรสเหล่านั้น ได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้เบิกบานแล้วผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์พากันถวายบังคมแต่ที่ไกลแด่พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ปราศจากความตื่นกลัว ข้าแต่พระผู้เป็นบุรุษผู้ยอดเยี่ยมข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระองค์ข้าแต่พระอุดมบุรุษข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระองค์ขอพระองค์ทรงตรวจดูมหาชนด้วยการหยั่งรู้อันฉลาดแม้นพวกชาวทิพย์ก็ถวายบังคมพระองค์ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ยินมาอย่างนั้นเนืองเนืองฉะนั้นจึงกล่าวเช่นนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายถามเขาว่าพวกท่านถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ชนะหรือ พวกเขาพากันตอบว่าถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ชนะข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ถึงพร้อมด้วยความประพฤติและความรู้แจ้ง พระอาทิตย์มีขอบเขตใหญ่ตกในทิศใด และเมื่อพระอาทิตย์ตกกลางวันก็ดับไปครั้นพระอาทิตย์ตกแล้วย่อมเรียกกันว่ากลางคืนแม้นห้วงน้ำในที่พระอาทิตย์ตกแล้วเป็นสมุทรลึกมีน้ำแผ่เต็มไป ชนทั้งหลายย่อมรู้จักห้วงน้ำในที่นั้นอย่างนี้ว่าสมุทรมีน้ำแผ่เต็มไป ทิศนี้มหาชนเรียกกันว่าทิศตะวันตกที่ท้าวมหาราชผู้ทรงยศเป็นเจ้าเป็นใหญ่ของพวกนาคทรงพระนามว่าท้าววิรูปักษ์อันพวกนาคแวดล้อมแล้วทรงโปรดปรานด้วยการฟ้อนรำขับร้องทรงคุ้มครองอย่างดีอยู่ข้าพระพุทธเจ้าได้ยินมาว่าโอรสของท้าวเธอมีมากองค์มีพระนามเดียวกันทั้ง91องค์มีพระนามว่าอินทะทรงมีกำลังมากทั้งท้าววิรูปักษ์และพระโอรสเหล่านั้นได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้เบิกบานแล้วผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์พากันถวายบังคมแต่ที่ไกล แด่พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ปราศจากความตื่นกลัว ข้าแต่พระผู้เป็นบุรุษผู้ยอดเยี่ยมข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระองค์ข้าแต่พระอุดมบุรุษข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระองค์ ขอพระองค์ทรงตรวจดูมหาชนด้วยการหยั่งรู้อันฉลาดแม้นพวกชาวทิพย์ก็ถวายบังคมพระองค์ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ยินมาอย่างนั้นเนืองๆฉะนั้นจึงกล่าวเช่นนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายถามเขาว่าพวกท่านถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ชนะหรือ พวกเขาพากันตอบว่าถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ชนะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอถวายบังคมพระพุทธโคดมพูดถึงพร้อมด้วยความประพฤติและความรู้แจ้ง อุตรกุรุทวีปเป็นสถานที่อันน่ารื่นรมมีภูเขาหลวงชื่อสิเนรุแลดูงดงามตั้งอยู่ทิศใด พวกมนุษย์ซึ่งเกิดในอุตรกุรุทวีปนั้นไม่ยึดถือสิ่งใดว่าเป็นของตนไม่หวงแหนกันมนุษย์เหล่านั้นไม่ต้องหว่านพืชและไม่ต้องนำไถออกไถหมู่มนุษย์บริโภคข้าวสาลีอันผลิตผลในที่ไม่ต้องไถ ไม่มีรำไม่มีแกลบบริสุทธิ์มีกลิ่นหอมเป็นเมล็ดข้าวสารหุงในเตาอันปราศจากควันแล้วบริโภคโภชนะแต่ที่นั้นอธิษฐานแม่โคให้มีกีบเดียวแล้วเที่ยวไปสู่ทิศน้อยทิศใหญ่ อธิษฐานสัตว์เลี้ยงให้มีกีบเดียวแล้วเที่ยวไปสู่ทิศน้อยทิศใหญ่ อธิษฐานหญิงให้เป็นพาหนะแล้วเที่ยวไปสู่ทิศน้อยทิศใหญ่อธิษฐานชายให้เป็นพาหนะแล้วเที่ยวไปสู่ทิศน้อยทิศใหญ่ อธิษฐานเด็กหญิงให้เป็นพาหนะแล้วเที่ยวไปสู่ทิศน้อยทิศใหญ่อธิษฐานเด็กชายให้เป็นพาหนะแล้วเที่ยวไปสู่ทิศน้อยทิศใหญ่ บรรดานางบำเรอของพระราชานั้นก็ขึ้นยานเหล่านั้นตามห้อมล้อมไปทุกทิศด้วยยานช้างยานม้ายานทิพย์ปราสาทและวอก็ปรากฏแก่ท้าวมหาราชผู้ทรงยศและท้าวมหาราชนั้นได้ทรงเนรมิตนครไว้บนอากาศคือ อาตานาตานครกุสินาตานครปะกุสินาตานครนาตปริยานครและปรกุสิตนาตานคร ทางทิศเหนือมีกปีวันตะนครและอีกนครหนึ่งชื่อชโนคะอีกนครหนึ่งชื่อนวนวติยะ อีกนครหนึ่งชื่ออัมพระอัมพระวติยะมีราชธานีชื่ออาลกะมันทา ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ก็ราชธานีของท้าวกุเวนมหาราชชื่อวิสานาฉะนั้นมหาชนจึงเรียกท้าวกุเวนมหาราชว่าท้าวเวสสวรรณ ยักษ์ชื่อตะโตลาชื่อตัตตลาชื่อตะโตตลาชื่อโอชะสีชื่อเตชะสีชื่อตะโตชะสีชื่อสุระชื่อราชาชื่อสุโรราชาชื่ออริ ṭ ชื่อเนมิชื่ออริ ṭ เนมิ ย่อมปรากฏมีหน้าที่คนละแผนก ในวิสานราชธานีนั้นมีห้วงน้ำชื่อธรณีเป็นแดนที่เกิดเมฆเกิดฝนตกในวิสานราชธานีนั้นมีสภาชื่อภัคลวดีเป็นที่ประชุมของพวกยักษ์ณที่นั้นมีต้นไม้เป็นอันมากให้ผลเป็นนิจเต็มไปด้วยหมู่นกต่างๆมีนกยูงนกกระเรียนนกดูเวา อันมีเสียงหวานประสานเสียงมีเสียงนกร้องดังว่าชีวาชีวาและบางเหล่ามีเสียงปลุกใจมีไก่ป่ามีปูและนกโปกะขอรสาตะกะอยู่ในสระบัว ในที่นั้นมีเสียงนกแก้วนกสาลิกาและหมู่นกที่มีหน้าเหมือนคนสระนลินีของท้าวกุเวนนั้นงดงามอยู่ตลอดกาล ทิศนี้มหาชนเรียกกันว่าทิศเหนือที่ท้าวมหาราชผู้ทรงยศเป็นเจ้าเป็นใหญ่ของพวกยักษ์ทรงพระนามว่าท้าวกุเวนอันพวกยักษ์แวดล้อมแล้วทรงโปรดปรานด้วยการฟ้อนรำขับร้องทรงคุ้มครองอย่างดีอยู่ ข้าพระพุทธเจ้าได้ยินมาว่าโอรสของท้าวเธอมีมากองค์มีพระนามเดียวกันทั้ง91องค์มีพระนามว่าอินทะทรงมีกำลังมากทั้งท้าวกุเวรและพระโอรสเหล่านั้นได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้เบิกบานแล้วผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์พากันถวายบังคมแต่ที่ไกลแด่พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ปราศจากความตื่นกลัวข้าแต่พระผู้เป็นบุรุษผู้ยอดเยี่ยมข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมแด่พระองค์ข้าแต่พระอุดมบุรุษข้าพระพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระองค์ขอพระองค์ทรงตรวจดูมหาชนด้วยการหยั่งรู้อันฉลาดแม้นพวกชาวทิพย์ก็ถวายบังคมพระองค์ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ยินมาอย่างนั้นเนืองเนืองฉะนั้นจึงกล่าวเช่นนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายถามเขาว่าพวกท่านถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ชนะหรือพวกเขาพากันตอบว่าถวายบังคมพระพุทธโคดมผู้ชนะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอถวายบังคมพระพุทธโคดมพูดถึงพร้อมด้วยความประพฤติและความรู้แจ้ง ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ อาตานาติยลักษณ์นี้นั้นเพื่อคุ้มครองเพื่อรักษาเพื่อไม่เบียดเบียนเพื่อความอยู่สุขสำราญของภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นภิกษุก็ตามภิกษุณีก็ตามอุบาสกก็ตามอุบาสิกาก็ตามจักเป็นผู้ยึดถือด้วยดีเรียนครบบริบูรณ์ซึ่งอาตานาติยลักษณ์นี้หากว่าอมนุษย์ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นยักษ์เป็นนางยักษ์เป็นบุตรยักษ์เป็นธิดายักษ์เป็นมหาอมาตย์ของยักษ์เป็นพลเมืองยักษ์เป็นยักษ์ผู้รับใช้เป็นคนธรรพ์เป็นนางคนธรรพ์เป็นบุตรคนธรรพ์เป็นธิดาคนธรรพ์เป็นมหาอมาตย์ของคนธรรพ์เป็นพลเมืองคนธรรพ์เป็นคนธรรพ์ผู้รับใช้เป็นกุมภัณฑ์เป็นนางกุมภัณฑ์เป็นบุตรกุมภัณฑ์เป็นธิดากุมภัณฑ์เป็นมหาอมาตย์ของกุมภัณฑ์เป็นพลเมืองกุมภัณฑ์เป็นกุมภัณฑ์ผู้รับใช้เป็นนาคเป็นนางนาคเป็นบุตรนาคเป็นธิดานาคเป็นมหาอมาตย์ของนาคเป็นพลเมืองนาคหรือเป็นนาคผู้รับใช้ เป็นผู้มีจิตประทุษร้ายเดินตามภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้เดินอยู่หรือยืนใกล้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้ยืนอยู่ หรือนั่งใกล้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้นั่งอยู่หรือนอนใกล้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้นอนอยู่ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อมนุษย์นั้นไม่พึงได้สักการะหรือความเคารพในบ้านหรือในนิคมของข้าพระพุทธเจ้าข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อมนุษย์นั้นไม่พึงได้วัตถุหรือการอยู่ในราชธานีชื่อว่าอลกะมันทาของข้าพระพุทธเจ้าข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อมนุษย์นั้นไม่พึงได้เพื่อเข้าสมาคมของพวกยักษ์ของข้าพระพุทธเจ้า อันหนึ่งอมนุษย์ทั้งหลายไม่พึงทำการแต่งงานกับอมนุษย์นั้นอันหนึ่งอมนุษย์ทั้งหลายพึงด่าอมนุษย์นั้นด้วยความดูหมิ่นอย่างเต็มที่อันหนึ่งอมนุษย์ทั้งหลายพึงครอบบาตรเปล่าบนศีรษะอมนุษย์นั้นอันหนึ่งอมนุษย์ทั้งหลายพึงผ่าศีรษะอมนุษย์นั้นออกเจ็ดเสียง ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อมนุษย์ทั้งหลายดุร้ายร้ายกาจทำเกินกว่าเหตุมีอยู่อมนุษย์เหล่านั้นไม่เชื่อฟังท้าวมหาราชไม่เชื่อฟังยักษ์เสนาบดีของท้าวมหาราชไม่เชื่อฟังรองยักษ์เสนาบดีของท้าวมหาราชข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อมนุษย์เหล่านั้นท่านกล่าวว่าชื่อว่าเป็นข้าศึกศัตรูของท้าวมหาราชเหมือนโจรทั้งหลายในแว่นแคว้นของพระราชามคธโจรเหล่านั้นไม่เชื่อฟังพระราชามคธไม่เชื่อฟังเสนาบดีของพระราชามคธไม่เชื่อฟังรองเสนาบดีของพระราชามคธ ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์มหาโจรเหล่านั้นท่านกล่าวว่าชื่อว่าเป็นข้าศึกศัตรูของพระราชามคธฉันใดก็อมนุษย์ทั้งหลายดุร้ายร้ายกาจทำเกินกว่าเหตุมีอยู่อมนุษย์เหล่านั้นไม่เชื่อฟังท้าวมหาราชไม่เชื่อฟังยักษ์เสนาบดีของท้าวมหาราชไม่เชื่อฟังรองยักษ์เสนาบดีของท้าวมหาราชข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์อมนุษย์เหล่านั้นท่านกล่าวว่าเป็นข้าศึกศัตรูของท้าวมหาราชฉันนั้น หากว่าอมนุษย์ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นยักษ์เป็นนางยักษ์เป็นบุตรยักษ์เป็นธิดายักษ์เป็นมหาอมาตย์ของยักษ์เป็นพลเมืองยักษ์เป็นยักษ์ผู้รับใช้เป็นคนธรรพ์เป็นนางคนธรรพ์เป็นบุตรคนธรรพ์เป็นธิดาคนธรรพ์เป็นมหาอมาตย์ของคนธรรพ์เป็นพลเมืองคนธรรพ์เป็นคนธรรพ์ผู้รับใช้เป็นกุมภัณฑ์เป็นนางกุมภัณฑ์เป็นบุตรกุมภัณฑ์เป็นธิดากุมภัณฑ์เป็นมหาอมาตย์ของกุมภัณฑ์เป็นพลเมืองกุมภัณฑ์เป็นกุมภัณฑ์ผู้รับใช้เป็นนาคเป็นนางนาคเป็นบุตรนาคเป็นธิดานาคเป็นมหาอมาตย์ของนาคเป็นพลเมืองนาคหรือเป็นนาคผู้รับใช้ เป็นผู้มีจิตประทุษร้ายเดินตามภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ผู้เดินอยู่ หรือยืนใกล้ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ผู้ยืนอยู่ หรือนั่งใกล้ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ผู้นั่งอยู่ หรือนอนใกล้ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ผู้นอนอยู่ อันภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกานั้น พึงยกโทษ พึงคร่ำครวญ พึงร้องแก่ยักษ์ มหายักษ์ เสนาบดี มหาเสนาบดีว่า ยักษ์นี้สิง ยักษ์นี้ติดตาม ยักษ์นี้รุกราน ยักษ์นี้เบียดเบียน ยักษ์นี้ทำให้เดือดร้อน ยักษ์นี้ทำให้เกิดทุกข์ ยักษ์นี้ไม่ปล่อย ดังนี้ บรรดายักษ์ มหายักษ์ เสนาบดี มหาเสนาบดีเหล่านี้คือ อินทะ โสมะ วรุณะ ภารทวาชะ ปชาปติ จันทนะ กามเศรษฐะ กินนุมันทุ นิคันทุ ปนาทะ โอปมัญญะ เทวสูตะ มาตลิ จิตตเสนะ คันทัพพะ นโลราชา ชโนสภะ สาตาคิระ เหมวตะ ปุณณกะ กละติยะ คุละ สิวกะ มุจลินทะ เวสามิตะ ยุคันทละ โคปาละ สุปะเคทะ หิลิ เนตะ มันทิยะ ปัญจาละจันทะ อลวกะ ปะชุนนะ สุมุขะ ทธิมุขะ มณิ มณิจาละ ทีฆะ และเสรีสกะ พึงยกโทษ พึงคร่ำครวญ พึงร้องแก่ยักษ์ มหายักษ์ เสนาบดี มหาเสนาบดีเหล่านี้ว่า ยักษ์นี้สิง ยักษ์นี้ติดตาม ยักษ์นี้รุกราน ยักษ์นี้เบียดเบียน ยักษ์นี้ทำให้เดือดร้อน ยักษ์นี้ทำให้เกิดทุกข์ ยักษ์นี้ไม่ปล่อย ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ อาตานาติยลักษณ์นี้แล เพื่อคุ้มครอง เพื่อรักษา เพื่อไม่เบียดเบียน เพื่อความอยู่สุขสำราญของภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาทั้งหลาย จบ อาตานาติยสูตร